สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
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 โอเค ตอนนี้นะ เรากำลัง <laughs> รอรถไฟอยู่ รถไฟมาตอนกี่โมงน้องเฟรม
2:40
และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังนั่งอยู่ที่พื้นนะคะ ใส่เสื้อนี่ด้วย แล้วเจอกันค่ะ
นี้นะคะ เราอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านโป่ง
ตอนนี้นะคะรถไฟกำลังจะมาแล้ว
ใช่ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย2:37
จะมาแล้ว เพื่อนๆกูสบายสุด เขาเป็นใครก็ไม่รู้
อันนี้คือห้องน้ำ ตอนนี้อยู่กุยบุรีแล้วค่ะทุกคน เหลืออีก 4 สถานีจะถึงแล้ว ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้ว เหลืออีกประมาณ 2 สถานี เราจะถึงสถานีประจวบแล้ว ตอนนี้กำลังถ่ายวิวเก็บชิลตามบรรยากาศ ข้างหลังนี่เป็นทะเลนะ จะให้ดู ตอนนี้ทุกคนคือหน้าอ่อมมาก ข้างหลังเนี่ย เป็นซี บอกแล้วว่าอ่อม เราใกล้จะถึงแล้ว เหลืออีก 2 สถานี ข้างหลังนี้ มาตรงนี้เร็ว ไปแล้ว หมดแล้ว ทะเลหมดแล้ว
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงประจวบแล้วนะคะ คือทุกคนโทรมมากและหิวมาก ก็คือแวะไปกินข้าวที่ร้านฟองเบียร์นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อย แล้วตรงข้ามร้านนะคะ ก็จะเป็นริมหาดเลยค่ะ ก็คือเป็นอ่าวนะคะ คือน้ำทะเลค่อนข้างคลื่นแรงมาก แล้วก็แวะไปถ่ายรูปกันค่ะทุกคน คือต่างคนต่างใส่กางเกงขายาวแต่อยากลงหาดนะคะ แล้วก็ไปสังสรรค์ที่บ้านนิดหน่อย แล้วคือตอนนี้เราออกไปซื้อน้ำแข็งค่ะทุกคน สภาพคือแบบอันนี้คืออาบน้ำแล้วกินข้าวเสร็จก็คือกลับเข้ามาบ้านแล้วถ่ายรูปอะไรแล้วก็คืออาบน้ำตอนนี้คือโบ๊ะแป้งหน้าขาวมากแล้วเข้าเซเว่นสภาพนี้เลยนะคะทุกคน แล้วถ้าเราก็มีสร้างสรรค์นิดหน่อยก่อนจะนอนนะคะ แล้วตอนเช้าเราจะไปเที่ยวกันต่อนะคะทุกคนไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ Let's go.
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ว่ากอนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เรามาในธีมสีขาว
ไปค่ะทุกคน
กลัวแล้ว
ถ่ายรูปกับโลมาก่อนนะ
ไม่ใช่
<laughs> นี่นะคะนักประดาน้ำคนนี้มีพี่เต้อ่านไม่ออก อันนี้พี่นายนะคะ พี่บุตร อันนี้พี่กวาง ก็อันนี้พี่เต๋อ
มึงถ่ายไปเป็นมุมเดียวกันที่กับปอ
นี่พี่เอค่ะพี่เอ
เรื่องหมุน
ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อบัตรกัน ทุกคนคะเราเจอที่ถ่ายรูป50บัตร50
ตอนนี้เราจะไปซื้อตั๋วกันนะคะ ผู้ใหญ่50 บาท เด็ก30 บาทค่ะ ไอ้ค่ะนี่มันไม่ขาดทุนนี่หว่า
ไปครับ
ได้บัตรยังไม่ได้บัตร
นี่นะคะทุกคน เข้ามาแล้วนะคะ
โอ้ ไหนอะ
โอ้ยเต่าเต่าเต่า
อันนี้นะคะเป็นช้างไทยนะคะ ที่ทุกคนได้ยินเสียงมันเป็น
ทุกคนเข้ามา กินปลาแบบลงมาเลยอะ
กินดินดินอะโคลนอะ
ไหนเฟรมถ่ายรูปดิ
กวาง นี่เป็นน้ำตกเลย
เฮ้ยแป๊บนึงมึงกูอายเขา
เกิดการผิดพลาดขนาด
ถ่ายปลากระเบน
ไหนอะ
ตรงนู้นอะ
ไปดิ
นี่เราเปลี่ยนหมวกแล้วนะ เจ๊เจ๊ คนนี้คือคนที่ไม่ได้เต้นอยู่คนเดียวของกลุ่มนะคะ